อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวยังไงเราไปต่อกันที่เรื่องราวนะคะของหนุ่มแน็กชาลีกันต่อนะคะเรียกได้ว่าหากใครเองที่ได้ติดตามค่ะเรื่องราวนะคะข่าวสารของหนุ่มแน็กนี่แหละบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวก็เจอกระแสดราม่าถาโถมเข้ามาตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวหากใครนะคะที่ได้ติดตามข่าวสารมาแล้วก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องนะคะเกี่ยวกับพี่สาวนะคะสี่ป้ารวมถึงอดีตผู้จัดการนะคะของหนุ่มแน็กชาลีอีกด้วยจนกลายเป็นเรื่องราวนะคะที่โลกโซเชียลเนี่ยต่างจับตามองเป็นอย่างมากจากกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะว่าเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยจะจบลงยังไงกระทั่งนะคะทางด้านฝั่งของหนุ่มแน็กชาลีนี่แหละคุณผู้ชมคะก็ได้ออกมาเคลียร์นะคะถึงทุกประเด็นดราม่าต่างๆผ่านรายการแฉซึ่งวันนี้เราก็สรุปได้ดังนี้นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับนะคะประเด็นกับทางอดีตผู้จัดการเนี่ยก็คือเรื่องการแบ่งเปอร์เซ็นต์ผู้จัดการนะคะและแน็กชาลีก็บอกนะคะว่าซึ่งเรื่องนี้ตัวต้นเหตุเนี่ยคือคุณเลยนะคะคุณมดดำสิ่งนี้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นกับผมนะคะผมก็อยากรู้ว่าคุณเนี่ยไปได้ยินเรื่องนี้มายังไงเรื่องนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยพูดและก็ไม่เคยนะคะมีเรื่องการตกลงจะเปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นเงินเดือนทางฝั่งมดดำเนี่ยก็ถามนะคะว่าแล้วความจริงเนี่ยมันคืออะไรคะคุณผู้ชมด้านหนุ่มแน็กนะคะก็บอกว่าก็ตามนั้นนะครับผมเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์เป็นเงินเดือนนะคะและผมก็ไม่เคยลดเงินเดือนพนักงานด้วยอีกทั้งก็ได้มีการถามต่อด้วยนะคะว่ามันจะมีการฟ้องร้องกันไหมหนุ่มแน็กก็เผยค่ะคุณผู้ชมขาบอกว่าใช่ๆนะคะผมเนี่ยก็พูดตรงๆผมก็หมั่นไส้เหมือนกันนะและผมเนี่ยก็รู้สึกว่าผมไม่ใช่คนดีมากนะแต่ว่าผมทำอะไรเนี่ยถูกต้องทุกอย่างในส่วนปัญหาผู้จัดการเนี่ยผมก็จะเคลียร์ของผมเองนะคะผมก็มีสิ่งที่ผมเนี่ยก็นั่นอยู่เดี๋ยวผมจัดการเองส่วนคุณผู้ชมคะสำหรับนะคะประเด็นกับทางน้องอาเธอร์และพี่สาวทางด้านหนุ่มแน็กชาลีก็เผยนะคะว่าเรื่องที่ไม่แบ่งเงินให้หลานเนี่ยคุณคิดว่าผมเป็นคนแบบนั้นไหมนะคะผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้แต่ผมเนี่ยก็เฉยๆนะคะเพราะว่าผมรู้เหตุผลที่เขาคิดอะไรกันอยู่ในหัวชีวิตผมเนี่ยก็มีข้อผิดพลาดนะคะอย่างเดียวที่ผมไม่น่าทำมันเลยคือผมนะคะเป็นคนชอบสร้างภาพให้คนใกล้ตัวผมน่ารักชอบทำให้ดูดีนะคะในส่วนเรื่องของเปียโนเนี่ยคุณผู้ชมคะหนุ่มแน็กก็บอกนะคะว่าผมไม่เคยทวงนะคะสิ่งที่ผมทำเนี่ยคือผมไปที่บ้านแล้วเปียโนนะคะมันถูกเขียนถูกตัดสายไฟผมเลยถามว่าให้น้าเอาไปซ่อมไหม แล้วพี่สาวเนี่ยก็บอกนะคะว่ามันรกบ้านผมเลยเอากลับมานะคะในเรื่องปัญหาครอบครัวเนี่ยก็ใช่ๆนะคะหนุ่มแน็กบอกว่ามันเคลียร์กันไม่ลงตัวมันมีปัญหาลึกๆนะคะอีกมากมายมันมีหลายเรื่องนะคะส่วนครอบครัวเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากมีพี่น้องตั้งแต่วันที่บอกนะคะว่าผมเนี่ยไม่ได้รักหลานผมเกาะกระแสหลานนะคะผมเกาะหลานกินผมเกาะหลานดังก็ไม่เอาแล้วครับนะคะผมทำงานหนักมากๆคนเดียวเนี่ยผมคิดหลายๆอย่างคนเดียวมันอาจจะมีการช่วยกันบ้างผมก็แฟร์สุดๆของผมแล้วผมได้ทำทุกๆอย่างเท่าที่ผมให้ได้แล้วนะคะในส่วนประเด็นกับทางกามินที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของหนุ่มแน็กก็เผยนะคะว่าคือผมก็พอจะทราบว่าอะไรนะคะจะเกิดขึ้นบ้างเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวนะคะแล้วก็อยู่ในจุดที่มากกว่าคนอื่นมากกว่าเยอะนะคะเพราะนี่คือจุดที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วก็ทำด้วยตัวผมคนเดียวค่ะผมให้ของขวัญใครนะคะผมไม่เคยถ่ายรูปอย่างแฟนผมเนี่ยผมให้เงินสดในวันเกิดผมก็ไม่เคยออกมาป่าวประกาศอะไรนะคะกับกามินได้นะคะเขาได้เงินเสมอภาคแน่นอนเยอะแบบที่เขาพอใจแน่นอนนะคะเขาก็ได้ไปไม่น้อยส่วนปัญหาที่แยกทางกันเนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหาหลายอย่างผมพยายามจะไม่พูดถึงนะคะเพราะว่าใครที่ไม่ได้มีปัญหากับผมตอนนี้ผมก็ไม่อยากมีปัญหากับเขานะคะผมก็รู้สึกว่าให้เขาเนี่ยได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำให้เขาได้อยู่กับแฟนๆนะคะที่เขาอยากอยู่เพราะว่าตัวผมเนี่ยทำทุกอย่างให้หมดแล้วค่ะบทสรุปเรื่องราวส่วนตัวเนี่ยก็คือหลังจากที่ผมจะไปทำเพลงนะคะและจะเคลียร์ปัญหาหลายๆอย่างให้จบในส่วนเรื่องฟ้องเนี่ยผมจะดูเอาตามที่สมควรค่ะยังไม่ได้เริ่มฟ้องใครนะคะทั้งที่จริงมันก็มี เอฟ ซี บางคนพวกหัวหน้าแก๊งนะคะที่ผมรู้สึกว่าหน้าหมั่นไส้แต่ผมก็เฉยๆนะคะอะไรที่ผมปล่อยผ่านได้เนี่ยผมก็จะปล่อยผ่านแต่อะไรที่ผมเห็นว่ามันน่าเกลียดเกินไปผมก็ต้องทำสิ่งที่ผมอยากทำบ้างค่ะส่วนเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้ผมนะคะเป็นคนอดทนคือไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะเราเนี่ยรับแทนเรื่องอะไรนะคะที่เราไม่ได้ทำคนยัดเยียดให้เราเป็นคนทำนะคะเราก็ยังต้องบอกว่าเราเป็นคนทำเพราะว่าผมไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะในเรื่องของสถานะหัวใจเนี่ยหนุ่มแน็กก็ได้บอกเหมือนกันแหละคุณผู้ชมคะว่าตอนนี้ก็คือโสดนะคะชีวิตผมเนี่ยยังไม่ได้พร้อมมีใครคือปัญหาของผมเนี่ยมันไม่ใช่เยอะมันยังไม่นานนะคะมันจะมาตามใจทุกคนเนี่ยไม่ได้ที่ว่าผมจะต้องไปคบคนนู้นคบคนนี้ตามที่ทุกคนบอกนะคะผมว่าทุกอย่างมันเป็นการตัดสินใจของผมเองผมต้องมีเวลานะคะได้ใช้การเรียนรู้ได้โอกาสนะคะได้ผูกพันกับใคร จนผมเนี่ยรู้สึกว่ามันใช่และผมก็ต้องไม่มีปัญหานะคะอะไรติดค้างกับตัวผมผมจึงพร้อมนะคะที่จะมีคนอื่นจริงๆไม่งั้นมันก็จะเป็นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะและนี่ก็คือนะคะคุณผู้ชมคะสิ่งที่หนุ่มแน็กชาลีได้ออกมาเคลียร์ถึงทุกประเด็นดราม่าต่างๆนะคะที่เจ้าตัวเนี่ยเจอเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะยันต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นนะคะทั้งเรื่องเกี่ยวกับพี่สาวเรื่องเกี่ยวกับอดีตผู้จัดการนะคะรวมถึงเรื่องสถานะหัวใจด้วยและก็เรื่องกับอดีตแฟนด้วยก็ถือว่าเป็นการเคลียร์ชัดนะคะจากหนุ่มแน็กชาลีนั่นเองค่ะท่ามกลางคุณผู้ชมขาชาวเน็ตเองเมื่อได้ยินแบบนี้แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันค่ะโดยชาวเน็ตนะคะแฟนคลับที่ติดตามหนุ่มแน็กก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะบางก็บอกว่าตัดประเด็นอื่นไปก่อนนะคะพี่ไม่ควรทำร้ายน้องแบบนี้ฉันว่าแล้วนะคะดูชาลีไม่เคยผิดตรงไปตรงมานะคะจริงใจเชื่อพี่สาวมากกว่านะคะคำพูดยังกำกวมเงินเดือนอะไรนะคะหกหลักว่านายกหรอใครไม่เคยเจอคนในครอบครัวผู้ใส่ร้ายลับหลังจะไม่มีวันเข้าใจนะคะเจ็บที่สุดเนี่ยคือคำพูดร้ายๆจากคนในครอบครัวที่เรื่องไม่จริงแล้วก็ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมคะยังมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะจากเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปเกี่ยวกับกรณีเรื่องราวดราม่าของหนุ่มแน็กชาลีในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ